ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน วันนี้คณะกลุ่มระเบียงบุญเมตตาธรรมค้ำจุนโลก ได้พาพระสงฆ์และคณะญาติโยมไหว้พระเดินสายทำบุญ ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งวัดที่จะพาญาติโยมไปวันนี้เป็นวัดป่าตั้งอยู่บนภูเขา รายล้อมไปด้วยธรรมชาติเมฆหมอก นั่นคือวัดป่าภูไหหลง เป็นวัดป่าวัดสวยรายล้อมด้วยธรรมชาติและเมฆหมอก เป็นสวรรค์บนดิน ที่ใกล้เขาใหญ่ สูดอากาศบริสุทธิ์ แล้วก็มีจุดชมวิวแบบ 360 องศา ซึ่งวัดป่าภูไหหลงนั้นเดิมทีชื่อวัดภูเขากลอยตั้งอยู่บนภูเขาหลง พื้นที่รอบวัดเป็นป่าดงพงไม้ วัดถูกทิ้งร้างมานานหลายสิบปี จนในปีพุทธศักราช 2541 พระครูภาวนาวิทยาคม ได้ธุดงค์พร้อมด้วยพระประพันธ์อนาวิโล ซึ่งเป็นศิษย์ของหลวงปู่ล่าเขมปัตโต วัดบรรพตคีรีภูจ้อก้อจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งเป็นเกจิดัง พระอาจารย์ประพันธ์อนาวิโลได้มาตั้งชื่อวัดใหม่เพื่อความเป็นสิริมงคลว่าวัดป่าภูไหหลง ซึ่งมีความหมายว่าดินแดนแห่งความหลุดพ้นจากความหลงทั้งปวง คือพุทธบริษัทสี่ที่มาปฏิบัติธรรมไม่หลงมัวเมาอยู่ในกิเลสตัณหา ราคะโทสะโมหะ ต่อมาในปีพ.ศ. 2545 ถึงพ.ศ. 2546 ได้รับอนุญาตให้สร้างเป็นวัดในพระพุทธศาสนา ได้รับวิสุงคามสีมา แล้วมีการสร้างศาลาการประเรียน ที่พักสงฆ์และสถานที่ทำบุญ วัดป่าภูไหหลง มีบันไดทางขึ้น สู่อุโบสถเป็นบันไดนาคทอดยาว เมื่อขึ้นมาสู่ตัวอุโบสถก็จะพบรูปปั้นของพระสังกัจจายนะ ที่ประดิษฐานอยู่ด้านหน้า ด้านข้างมีพระศิวลี มีลูกนิมิตจำลองครบทุกทิศโดยรอบ ส่วนด้านในพระอุโบสถมีพระประธาน คือพระพุทธมงคลสิริทวีชัยประดิษฐานอยู่ แล้วก็ด้านนอกพระอุโบสถ ถูกรายล้อมไปด้วยพระพุทธรูปต่างๆบรรยากาศสงบมากเหมาะแก่การรักษาศีลปฏิบัติธรรม ทางขึ้นบันไดพญานาค เป็นทางขึ้นยาวๆโดย เวลาขึ้นให้ลอดท้องพญานาคเป็นช่วงๆพร้อมอธิษฐาน เวลาลงให้ลงอีกทางพร้อมลอดท้องพญานาค แล้วอธิษฐานด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นวันนี้ต้องขออนุโมทนาขอบคุณขอบใจญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้เดินทางร่วมไหว้พระในทริปนี้และญาติโยมที่ฟัง หรือติดตาม ช่อง YouTube ธรรมะ ลูกทุ่งบิววงเจริญ ก็ขออำนวยอวยพรในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ให้มีความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านเทอญ
จะขอสาธกยกกลอนมากล่าวและบอกเรื่องราวกล่าวถึงประวัติมีพระรูปหนึ่งพระผู้สร้างวัด เรียบเรียงประวัติแล้วมาเชิด